สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมัอ
บ
สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะ สร้างพลังใจกับจิตแพทย์นะคะ เจอกันทุกวันอังคารนะคะ บ่ายสองโมงสิบสี่นาฬิกานะคะ วันนี้จะเป็นหน้าที่ของกิฟซี่นะคะ วันธนาทวีเซ้งค่ะ แล้วก็คุณหมอนะคะ ดรนายแพทย์นพพรตันติรังสีนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง นะคะ วันนี้เรามาในธีมสีชมพูนะคะ ทั้งกิฟซี่ก็ใส่ชุดสีชมพู
ครับ
นะคะ background ข้างหลังก็เป็นสีชมพูนะคะเราก็คงจะต้อง
ครับ
in trend หน่อยค่ะคุณหมอ เพราะว่า
ครับ
เมื่อไหร่ที่เข้าสู่ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เขาบอกว่าเป็นเดือนแห่งความรัก
ครับอา
แหม ความรักนี่เราจะดูเป็นสีอื่นซะไม่ได้ นอกจากว่าสีชมพูก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นสีแดงก็ยังได้อยู่
ครับ
วันนี้นะคะก็ผ่านไปแค่หนึ่งวันเองสำหรับวันแห่งความรักก็คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนะคะ หลายๆคนก็ จะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เคยเจอความรักเลยนะคะ การที่เราเป็นเด็กเราอาจจะรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปโรงเรียนก็รักคุณครูรักเพื่อนนะคะ จนโตมาเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยหนุ่มสาวก็อาจจะมีความรักของการมีคู่นะคะคู่คู่รักนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยจะต้อง เรียนเชิญคุณหมอมาให้ความรู้นะคะ ด้านเกี่ยวกับความรัก
ครับ
ความรักดีกว่านะคะ ทั้งให้น้องๆนะคะ หรือว่าให้ทั้งท่านผู้ชมนะคะ ได้มีความรู้แล้วก็ดูเป็นลักษณะนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ หรือว่าจะมีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะถามได้
อืม
นะคะ คุณหมอมีหลายๆคนถามมาค่ะ คุณหมอว่า ความรักกับความใคร่ มันเรื่องเดียวกันไหมคะ
อ๋อครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
จ้า
จริงๆความความรักกับความใคร่เนี่ยมันมันมีส่วนที่เขาเรียกทับซ้อนกันอยู่ ความใคร่ก็คือเรื่องของความความถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็เป็นความต้องการทางเพศนั่นแหละนะครับเพราะว่าเมื่อเวลาที่สมอง
ค่ะ
ที่กระตุ้นให้เราเกิดความใคร่อะเนาะนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งฮะที่กระตุ้นให้เกิดความรักควบคู่กันไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับตรงที่ว่าความใคร่เนี่ยมันจะกระตุ้นตามสัญชาตญาณของการมีชีวิตรอดนะครับสัญชาตญาณของการมีชีวิตรอดก็คือการที่คนเราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้แล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ต่อได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการกระตุ้นความใคร่ให้เกิดการดำรงเผ่าพันธุ์ต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของความรักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้นะครับเกิดความพึงพอใจ ที่เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตอบคำถามนี้โดยสรุปก็คือความรักมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับที่คนเรา มีเวลาอยู่ด้วยกันมีเวลาศึกษากันนะครับแล้วก็เกิดความสนิทสนมเกิดความใกล้ชิดกันจนเกิดเป็นความรักนะครับแต่ขณะที่ความใคร่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความต้องการนะครับเมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็เหมือนกับว่าเรา
รัก
ได้รางวัลบางอย่างแล้วนะครับเนาะ นะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะฮะ
ความความใคร่บางทีเราก็รู้สึกมันเป็นธรรมชาติไป
ใช่
มันเหมือนเขาเรียกซับเซตของความรักหรือเปล่าคะคุณหมอมันเหมือนแบบกลมกลืนทับซ้อนกันอยู
ก็ ใช่ใช่ก็คนที่มีความรักก็มีความใคร่ได้
่ อ่าค่ะ
อ่าใช่
ไอ้นั้นไอ้นั้นคำถามมาว่าความรักกับความใคร่นะคะเหมือนกันไหมทีนี้เนี่ยบางคนเขาเมื่อเวลาเขาอยู่ใกล้ๆคนที่เขาแอบชอบเมื่ออยู่ใกล้ๆกับคนที่เขาแอบรัก
นะครับ ใช่ อ่า ครับ อืม
มันจะมีอาการเหงื่อแตกบ้างคุณหมอประหม่าบ้างทำอะไรไม่ถูกบ้างตื่นเต้นบ้าง
อืม ครับ ครับ
อาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึก ยังไงหรือว่าเป็นออกมาจากตัวของเราเป็นอาการยังไงคะคุณหมอ
อ๋อครับอาการตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนเนาะนะครับเพราะเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่เรารักเนี่ยนะฮะคนที่เราชอบเนี่ยมันจะร่างกายเนี่ยจะหลั่งสารออกมาตัวหนึ่งครับเป็นเขาเรียกว่าสารอะดรีนาลีนนะฮะอะดรีนาลีนนี่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเลือดลมจะสูบฉีด
ทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียว
นะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงรู้สึกหน้าเอ่อหน้าแดงใช่ไหมครับหรือ่ว่า
ใช
เอ๊ะเวลาเราจะพูดกับเขาเนี่ยพูดคนที่เรารักเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดเนาะรู้สึกว่ามีอาการประหม่ากระอักกระอ่วนเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นผลจากไอ้ตัวอะดรีนาลีนทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็อาจจะเป็นช่วงแรกๆเนาะที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้
ได้ มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่แต่ว่าพอพอสักพักหนึ่งพอเราคุ้นชินกันมากขึ้นเนี่ยเรื่องของความตื่นเต้นความประหม่าก็จะลดลงตามลำดับไปด้วยนะครับ
นะคะ ใช่หลายๆคนถามมาว่า คือบางครั้งเนี่ยทำอะไรไม่ถูกหน้าแดงก่อนเลย
อืม อ่า ครับ
นะคะทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นไปหมดเลยพอได้อยู่กับคนที่รู้สึกว่าเราแอบปลื้มเราแอบชอบนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อมีความรักค่ะคุณหมอ
อืม ครับ ครับ ครับ
โลกเนี่ยทุกคนจะมองเป็นสีชมพูหมดเลย
อ๋อครับเหมือนเหมือน
นะคะโอ้จะทำอะไรก็รู้สึกมีอารมณ์ดี
ครับ
เจอปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะคะนี่คือโลกของสีชมพูของคนเวลามีความรัก
ครับเหมือนเสื้อของกิฟซี่เนาะเออ
มัน <laughs> มันประมาณก็สีเสื้อของกิฟซี่นั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยโลกสีชมพูของคนมีความรักมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
ครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าถ้าใครก็ตามที่เคยมีความรักจะเข้าใจความรู้สึกที่กิฟซี่บอกเลย ว่าไอ้ความรู้สึกโลกสีชมพูเป็นยังไง
ว่า เป็นยังไง
แล้วมันสุขแค่ไหนเนาะ
<laughs>
ถึงแม้ว่ามันจะสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่ามันจะสุขนานแค่ไหนก็ตามแต่ว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะไปให้ถึงนะครับความรู้สึกนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าความรู้สึกที่เกิดความพึงพอใจนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นผลจากการที่สมองเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสารแห่งความพึงพอใจหรือว่าโดปามีนนั่นเองนะครับสารโดปามีนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างก็คือเรื่องของความพึงพอใจเกิดความรู้สึก รักใคร่ชอบพอแล้วก็ติดใจติดอกติดใจ
ดีดอกดีใจ
นะครับแล้วก็ความรู้สึกเคลิบเคลิ้มนะครับซึ่งโดปามีนเนี่ยมันจะเป็นสารเดียวเนาะกับที่เวลาคนที่ใช้ยาเสพติดเนาะใช้แล้วสารตัวนี้ก็จะหลั่งมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลักการเดียวกันเลยฮะก็คือคนที่
อืม
<laughs> มีพฤติกรรมเสพติดอะเนาะ
ค่ะ
นะครับกับคนที่เสพติดความรักเนี่ยพฤติกรรมก็จะคล้ายกัน
คล้ายๆกัน
นะฮะรู้สึกเคลิบเคลิ้มมีความสุขแล้วต้องการความรักมาเติมเต็มเรื่อยๆนะครับ
มีความสุข โลกนี้มีความสุขมองอะไรก็อารมณ์ดีไปหมด
ใช่แต่ว่าพวกนี้บางทีมันก็มีอาการดื้อเหมือนกันเนาะมันกับ <laughs> มันกับว่าถ้าเกิดเราได้ความรักอ่ะระดับหนึ่งระดับหนึ่งมาแล้วเนี่ยเออนานๆเข้าได้นานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยเออบางทีมันก็มันก็จะเริ่มแบบไม่ตอบสนองเหมือนเดิมแล้ว
ใช
หมายความว่าเราอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของความรักมันเรื่องของพฤติกรรมเนาะ
่ ค่ะ
ถ้ามีพฤติกรรมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยร่างกายจะเกิดความเคยชินเนาะอารมณ์เดียวกับยาเสพติดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเสพยาเนี่ยปริมาณเท่าเดิมตลอดเนี่ยร่างกายก็จะชินแล้วก็จะไม่รู้สึกสุข
อืม
เหมือนกับตอนที่เสพยาใหม่ๆใช่ก็ต้องเพิ่มปริมาณความรักก็เช่นกันนะครับเราก็ต้องเติมความรักเข้าไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกมีความสุขเคลิบเคลิ้มอยู่ตลอดเวลาแต่ก็อย่างไรก็ตามนะฮะก็ต้องบอกตรงๆว่าไอการที่จะเป็นโรคสีชมพูเนี่ยก็คือความสุขครั้งแรกเนี่ยมันเป็นความสุขที่สุขที่สุดแหละ
ก็เพิ่มปริมาณ อ๋อ มีความสุขขึ้นอีก ใช่ สุข มันสุขที่สุดคุณหมอใช
หลังจากนั้นก็เรียกว่าไล่ตามความสุขครั้งแรก
่ ก็อาจจะเหมือนที่คุณหมอบอกว่าเราต้องต้องเพิ่มความรักเพิ่มความสุขให้ให้ให้อยู่ไปด้วยกันเรื่อยๆ
ใช่ใช่ ครับแต่
นะคะบางทีเราเราว่าเราสุขแล้วแต่การหมั่นเพิ่มทุกวันการหมั่นที่จะให้สิ่งดีๆด้วยกันทุกวันเนี่ยมันก็สามารถที่จะโลกสีชมพูได้ยาวนานขึ้น
อืม อืม ครับ ใช่แต่เติมยังไงก็ได้ไม่เท่าครั้งแรกนะ
ครั้งแรกคือครั้งแรกนี่จะมีความสุขที่สุด
อ่าเพราะว่า ใช่ถ้านึกภาพเนาะก็ถ้าถ้าถ้าใคร เคย เหมือนกับว่าเคยคุยกับคนที่ติดเฮโรอีนนะ
ค่ะ
นะครับก็ผมก็เคยคุยกับคนไข้ติดเฮโรอีนเขาบอกว่า เข็มแรกอะสุขสุดเข็มหลังเนี่ยคือไล่ตามความสุขของเข็มแรก
ก็เหมือนเรา
คือฉีดยังไงก็ไม่สุขเท่าเข็มแรกอ่าอารมณ์เดียวกัน
อ่า ความรู้สึกแรก
ใช่ใช่
เป็นความรู้สึกรักแรก
เหมือนกับเหมือนกับเรากินอาหารอ่ะโอ้โหร้านเด็ดร้านดังเนาะ
ไปกินครั้งแรกอร่อยมาก
กินครั้งแรกนี่สุดยอด เออวันที่สองวันที่สามทำไมมันไม่อร่อยเท่าวันแรกอ่า
เริ่มไม่อร่อยละ เริ่มแบบก็รสชาติธรรมดา
มันคือความเคยชินนะเนาะ
พอไปกินแบบรสเหมือนร้านอื่นเราก็ไปหาที่อร่อยไปเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าโลกสีชมพูนะคะสำหรับคนมีความรัก
นะครับ ใช่เราก็ต้องเติมความอร่อยไปเรื่อยๆนะครับ อืม ครับ
พอเป็นโลกสีชมพูเสร็จปั๊บคนที่เขามีความรักเขามักจะตาบอด
โอ้
คนที่มีความรักมักจะตาบอดจริงไหมคะคุณหมอ
เขาเรียกว่าจากโลกสีชมพูกลายเป็นโลกสีดำเหรอ
กลายเป็นโลกสีดำคือตาบอดนี่หมายความว่าแบบ
<laughs> ความรักทำให้คนตาบอดอ่า
ใช่ค่ะคือเรามีความรักอ่ะเรามองอะไรก็เป็นเป็นความรักไปหมดคือไม่ว่าจะเรื่องอื่นจะมาเข้ามายังไงเราก็ไม่ไม่เอาละเรารักอยู่อ่ะตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับก็คือเขาเรียกว่าหน้ามืดตามัวเนาะ
น้ำมือตามัว
นะครับจริงๆถ้าตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะมีคำอธิบายนะเขาบอกว่า
ค่ะ
นอกเหนือจากความรักอาจจะเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนต่างๆแล้วเนี่ยความรักยังลดการหลั่งฮอร์โมนบางตัวด้วยนะครับ
อ๋อมันมีทั้งเพิ่มแล้วก็มีทั้งลดด้วย
ใช่ ตัวที่ตัวที่ลดคือฮอร์โมนที่เรียกว่าซีโรโทนิน
ค่ะ
นะครับซีโรโทนินก็จะเป็นฮอร์โมนที่เอ่อทำให้เขาเรียกว่าการคิดแบบมีเหตุผลเนี่ยมันลดลงนะครับเพราะว่า การตัดสินใจต่างๆก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะว่าซีโรโทนินตรงที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยที่มันลดลงเนี่ยมันจะเป็นลดลงบริเวณเขาเรียกสมองส่วนหน้านะครับซึ่งเป็นสมองส่วนที่ใช้เรื่องของความคิดแบบมีเหตุผล
หน้า คิดวิเคราะห์
อ่าคิดวิเคราะห์แยกแยะตอนนี้สมองส่วนหน้าหมดเลย
ค่ะ
นะครับ การที่ซีโรโทนินตำแหน่งนี้ลดลงเนี่ยจะทำให้คนเราเนี่ยจะจดจ่อกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ตัวเองสนใจเท่านั้น
อ๋อ
โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย นะครับอารมณ์เดียวกับคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นคนที่มีความรักก็จะจดจ่อความรักของตัวเองจดจ่อคนที่ตัวเองรักเท่านั้น
ความรัก แน่นอนค่ะ
นะที่เขาบอกว่าชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนก
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
เอออันนี้นะฮะก็คือตรงนี้เลยนะครับ
ยังไงก็คือเห็นดีเห็นงามไปหมด
ใช่ อืมเพราะฉะนั้น
ช่วงนั้นนี่อยู่ในโลกสีชมพูจะ
ใช่
ยังไงก็อย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆเวลาเอ่อโดนหลอกหรือหนุ่มๆเวลาโดนหลอกเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะหลอกจริงเนี่ยต้องเขาต้องทำให้เราตกหลุมรักก่อนแล้วเขาค่อยเขาหลอกบอกลอกเงินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพราะตอนที่ว่าแหมตอนที่ว่าตาบอดเอ่อหลงรักเขาเนี่ย
ช่วงนั้นแหละ
ใช่เขาขออะไรก็ให้หมดอ่ะ
ช่วงช่วงหน้ามืดตามัวนี่แหละ
ใช่ใช่นะครับ
นะคะ บอกรักไปเลยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลเม็ดอย่างหนึ่งนะคะช่วงหน้ามืดตามัวเหมือนที่คุณหมอได้บอกไว้
เออ ครับ อืม นะครับ
นะคะนานๆเข้าเนี่ยค่ะคุณหมอความรักเนี่ยเขาบอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ย ความรักเนี่ยผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเมื่อเมื่อเรามีแฟนหรือเรามีคนรักเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ถ้าเราได้อยู่กับแฟนหรือว่าเราได้ใกล้ชิดกับคนรักเราก็ยังยิ่งมีความรักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรายิ่งรักเขามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
แต่มันจะเอ่อค้านกับความเอ่อ ของผู้ชายไหมคะที่อยู่ด้วยกันไปใกล้ชิดกันไปเรื่อยๆผู้ชายเนี่ยระดับความรักเนี่ยเขาจะลดน้อยลง้
อืม โอ ครับคือถ้าผู้ชายคงอธิบายได้เรื่องได้เรื่องของความเคยชินนะเนาะนะครับก็อย่างสุภาษิตโบราณเนาะสมัยก่อนเขาก็จะมีคำว่าอะไรนะน้ำพริกถ้วยเก่าใช่ไหม
ด้วยก็
เออต้องไปหาน้ำพริกถ้วยใหม่กินเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องความเคยชินของผู้ชายได้ค่อนข้างชัดนะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงเนี่ยไอ้ความรักที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจริงๆก็สัมพันธ์กับฮอร์โมนเหมือนกันนะฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ก็เรียกว่าทำให้เกิดความผูกพันเกิดความรักเนี่ยในเพศหญิงก็จะเป็นเรื่องฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโตซินนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผู้ชายก็มีแต่อาจจะไม่ได้มากมีผลมากเท่าผู้หญิงนะครับครับ
อืม อาจจะมีน้อยกว่าของผู้หญิง
ใช่ ออกซิโตซินนี่จะหลั่งมากเนาะเวลาไหนเวลาที่ อ่ะเวลาจะคลอดนะครับฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะหลั่งแล้วก็ทำให้แบบมดลูกหดตัวนะครับแล้วก็คลอดลูกตัวนี้ก็จะเป็นจุดแรกในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก
อ่า
แล้วก็เวลาดูดนมนะครับเวลาให้นมลูกลูกดูดนมเนี่ยออกซิโตซินก็จะหลั่งเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้
ค่ะ เป็นความผูกพัน
ใช่เป็นความผูกพันเป็นสายใยแห่งความผูกพันระหว่างแม่กับลูก
ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกับหญิงกับชายฮะการที่ได้มีการกอดกันได้มีเพศสัมพันธ์ได้มีความสุขทางกายร่วมกันใช่ตรงนี้ฮะออกซิโตซินก็จะหลั่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงก็จะเริ่มมีการสร้างความผูกพันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แสดงความรัก อืม อืม
ซึ่งจะต่างจากผู้ชายนะส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะแบบโอ้โหรักมากตอนที่คบกันใหม่ๆ แล้วความรักก็จะลดลง
ลดลง
ผู้หญิงก็อาจแรกๆอาจจะไม่ได้รักเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าแหมพอมันผูกพันผูกพันขึ้นเรื่อยๆก็รักมากขึ้นเรื่อยๆ
มีความผูกพันใช่ค่ะคุณหมอ
นะครับนะก็จะเป็นภาพที่มันตรงข้ามกัน
มันตรงข้ามลำบากจังเลย
นะฮะ ลำบากจัง
มีวิธีไหมคะคุณหมอที่เราสามารถที่จะให้มัน ไปด้วยกันได้
ครับคือถ้า
ในเมื่อว่ามันค้านกันอย่างเงี้ยแต่ว่าในเมื่อว่าเรารักกันแล้วเราก็อยากจะอยู่ใกล้กันแล้วให้มันมีแบบ
ครับ ครับ ครับ
ไปด้วยกันได้เรื่อย
คือจริงๆจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีบ้างบางคนนะครับที่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมความรักให้กันให้รู้สึกว่ารักไม่จืดจาง
อ่า
ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เรียกว่ามี เติมความรักให้อยู่ในระดับที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยโอเคมีความ สุขแล้วก็ความที่ความรักที่ไม่ไม่อยากจะแยกจากเราไป
ค่ะ อืม
นะครับนะ
คือเราจะต้องแสดงความรักทั้งความรู้สึกแล้วก็แสดงความรักทั้งการกอด
ใช่
อะไรอย่างนี้นะคะคือเราสามารถที่จะบอกเขาได้ด้วยว่าเรารักเขานะเรารู้สึกดีกับเขานะอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อ่า ครับแสดงออกถึงความรักอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เรื่องเดียวเนาะ
ได้ ค่ะ
อาจจะเป็นทั้งเรื่องของการดูแลการหาข้าวปลาอาหารให้กินอะไรประมาณนี้เนาะอ่า
ค่ะ อ่า ดูแลความเป็นอยู่
อ่าใช่ตรง
นะคะแสดงความรักได้
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักรูปแบบหนึ่ง
ได้
นะครับ
นะคะทีนี้เนี่ยเอ่อช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นคุณหมอ
ครับครับ
<laughs> หลายๆคนบอกว่าช่วงโปรโมชั่นนี่อะไรก็ได้อยากได้สิ่งนี้ก็ได้เอ่ออยากให้ทำสิ่งนั้นก็ได้นะคะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ่อไปเที่ยวด้วยกันหมานี่มันมาเห่าอุ้ยแฟนฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่
อืม ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
นะคะเตะหมาบ้างไล่หมาบ้างนะคะเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยที่จริงแฟนเนี่ยไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่หรอกนะคะกลัวหมาด้วยซ้ำ
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
หรือไม่ก็บางครั้งเนี่ยแฟนเนี่ยกลัวคางคกบ้างกลัวลูกอะไรลูกเอ่อเล็กๆบ้างกลัวคางคกมาก
อ่า อ่า อ่า
แต่เมื่อไปกับเราเรามองคางคกเห็นคางคกแล้วเราอ้ายโอ้ยอ้ายแฟนรู้สึกเป็นซูเปอร์ฮีโร่เตะคางคกให้
อ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อครับ ครับบางคน
ไออารมณ์ตอนนั้นของแฟนที่โดยปกติเขาก็กลัวอยู่
เออ ครับครับ
แล้วมาแสดงซูเปอร์ฮีโร่ต่อหน้าเราเนี่ย
ก็
มันมันมันเกิด
ครับ
<laughs> มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ก็จริง ครับ ก็จริงๆความรักทำให้เรากล้าขึ้นเนาะนะครับทั้งที่เป็นสิ่งที่เราเคยฝังใจว่าเราเคยกลัวมาก่อน
มันกล้า ใช
เนาะเราถ้าเกิด
่
ถ้าเกิดเรามีความรักเนี่ยความกล้าตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถปกป้องคนที่เรารักได้
อ่า
ก็มีคำมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันเขาบอกว่าการเกิดความรักเนี่ยมันจะไปบดบังไอ้สมองต่อมใต้สมองที่ควบคุมเรื่องของ
ความกลัว
ความกลัวนะครับก็เรียกว่าต่อมอะมิกดาลานะครับตรงเนี้ยจะถูกบดบัง เนาะจะถูกลดการทำงานถูกกระตุ้นน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยกล้าขึ้นเวลามีความรัก
อืม มันจะกล้าช่วงต่อหน้าคนรักหรือเปล่าคะคุณหมอ
อ่าใช่
คือตอนอยู่คนเดียวก็อาจจะไอไอต่อมสมองนั้นมันก็มันยังกลัวอยู่
อ่าครับ
แต่ตอนอยู่กับคนรักนี่คือซูเปอร์ฮีโร่ฉันไม่กลัวแล้วตอนนั้นอ่ะ
ใช่มันดูมันดูฮึกเหิมมันดูแบบอยากจะปกป้องคนที่รักมากขึ้นเนาะนะครับเนาะ
ใช่ ก็นะคะขอบคุณมากๆเลยก่อนที่วันเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะจะผ่านพ้นไปนะคะคุณหมอมีอะไรอยากฝากกับหลายๆท่านที่เอ่อเป็นคู่รักนะคะหรือว่าอาจจะมีความรักอยู่นะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้บริหารความรักของเขานะคะไปได้เรื่อยๆคุณหมอฝากอะไรเกี่ยวกับคู่รักที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับก็ความรักถ้าจะให้ยั่งยืนเนี่ยก็ ต้องบอกเป็นความรักที่เหมือนกับว่ามีความเป็นเพื่อนกันเนาะ
ค่ะ
ดูแลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เติมความหวานให้กันอยู่ตลอดเวลานะค่รับอย่างที่บอกไปช่วงต้นนะทั้งในเรื่องของ
ใช
ความใคร่เรื่องของแรงปรารถนาต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยจะไม่มีตรงนี้เลยก็ไม่ได้เนาะไม่งั้นมันจะขาดเรียกว่าสีสันขาดความรู้สึกเอ่อความหวานให้แก่กันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการเติมตรงนี้ให้เป็นสัดส่วนที่พอเหมาะพอเจาะกัน
ใช่ ค่ะ ได
ไม่มากไม่น้อย้เกินไปนะฮะแล้วก็จะทำให้คู่รักของเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปตั้งแต่ เริ่มรักจนถึง วัยสูงอายุนะครับ
นานๆนะคะ
คบกันเป็นเรียกว่ากิ่งทองใบหยกนะครับ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะก็ให้นานที่สุดนะคะก็มีความรักตั้งแต่ให้คิดซะว่า
อ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ใช่
เรารักตั้งแต่เริ่มต้นยังไงนะคะก็หมั่นดูแลความรักให้ดีที่สุดนะคะไปจนถึงถึงรอดถึงฝั่ง
ครับ ครับครับ
นะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันทำเต็มที่แล้วแต่ลองไตร่ตรองดูให้ดีนะคะว่าเราให้ความรักกับคนด้านข้างเราให้ความรักกับคู่รักของเราเนี่ยเต็มที่ได้แล้วยัง
อืม อืมครับ
นะคะทั้งความรัก ออกมาจากภายในเองนะคะแล้วก็การดูแลนะคะทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็แล้วแต่นะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะเราก็อยากให้ทุกคนมีความรักซึ่งกันและกันนะคะไม่ไม่ต้องว่าจะต้องเป็นคู่รักเสมอไปนะคะเป็นคู่รักเพื่อนที่ทำงานนะคะเป็นคู่รักของเอ่อเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะหรือว่ารักคุณพ่อคุณแม่นะคะครูบาอาจารย์นะคะก็เพิ่มความรักได้หมดเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะรักคนรอบข้างรักตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขเนาะคุณหมอรักตัวเองรักคนรอบข้างแล้วนะคะโลกนี้จะสวยงามนะคะเดือนแห่งความรักวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะดรนายแพทย์นพพรตันติรังสีนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับด้านความรักนะคะสำหรับเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะไม่จำเป็นจะต้องวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะให้ความรักได้ทุกวันนะคะแล้วก็ทุกเดือนทุกปีได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้นะคะด้านความรักกับความใคร่นะคะว่าเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่านะคะหากมีคำถามอยากจะถามนะคะได้เชิญได้เลยนะคะในช่องของ
ครับครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
Facebook นะคะ ศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองนะคะ ไลน์ Official ศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองได้เลยนะคะสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยเรามี คิว อาร์ Code ให้นะคะฝากติดตามนะคะกดติดตามได้เลยนะคะสำหรับช่องของศูนย์สุขภาพจิตที่สิบสองสำหรับวันนี้นะคะกิฟซี่วันธนาทวีเซ้งแล้วก็คุณหมอต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ขอบคุณในความเสียสละ ขอบคุณแทนคนที่รักและคนไทย จะหนักแค่ไหนจงเชื่อมั่น เธอผ่านมันได้ เป็นกำลังใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์